บ้านไม้เอก สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาชมบ้านหลังเล็กๆ น่ารักน่ารักกันค่ะ บ้านขนาด3คูณ5เมตร 1 ห้องนอน 1 ระเบียงหน้าบ้าน เหมาะสำหรับตั้งไว้ในสวนเป็นบ้านพัก หรือจะทำเป็นรีสอร์ทก็ได้เช่นกันค่ะ พื้นที่ใช้สอยกำลังพอดี 15 ตารางเมตร หน้าต่างกระจกรอบตัวบ้านแบบบานบันไดลิง มีประตูกันสุนัขให้ด้วยค่ะ บันไดหน้าบ้าน3ขั้นหน้า10เต็มเท้าทุกลูก ระเบียงหน้าบ้านขนาด3คูณ 1.5 เมตร ประตูหน้าบ้านเป็นประตูกระจกบานเลื่อนคู่ ฝ้าเพดานกรุด้วยไม้แท้ค่ะ ภายในตัวห้องนอนขนาด3คูณ 3.5 เมตร ผนังภายในกรุด้วยไม้แท้ ฝ้าเพดานเป็นแบบฝ้าหลุมแปดเหลี่ยมค่ะ ภายนอกภายในกรุปิดมิดชิดติดแอร์ได้สบายไม่มีรั่วไหล ทางร้านจะเดินสายไฟเอาไว้ให้ตามจุดต่างๆของตัวบ้าน โครงสร้างด้านล่าง วางตรงถี่ยิบแน่นๆเลยค่ะ เป็นไม้ยาวทั้งหมด